เริ่มต้นเปิดร้านใน TikTok ต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่ ความยากง่ายเป็นยังไง ต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกริ่นนำเพราะตอนนี้ผมจะเริ่มจริงจังแล้วจะทำขายของใน TikTok อ่ะ จะมาเล่าให้ฟังว่า ณ วันเนี้ยมันน่าขายถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 6 เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้น่าขาย เพราะว่าอะไรอ่ะ 6 เดือนที่แล้วมันค่อนข้างจะมีความยุ่งยากที่ผมไม่ชอบ อันนี้เป็นความส่วนตัวนะ ส่วนตัวล้วนๆ คือ 1 ครับ 6 เดือนที่แล้ว คุณจะยิง ad ใน TikTok คุณต้องใช้ขั้นต่ำ200 บาท คือ test ad ทีหนึ่งเนี่ยต้องใช้ 200 บาท แล้วมันเป็นเงินผมมองว่ามันเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนทดสอบมันเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่แบบอยากจะทดลอง ad อะไรอย่างเงี้ย แล้ว test ad ทีละ200ผมก็ไม่ชอบ ผมก็ไม่ได้สนใจ อีกอันหนึ่งคือ เราต้องมี sale page เราต้องมี sale page แล้วมันวุ่นวายอ่ะsale page ตอนนั้นนะผมก็ลอง test ad ทำ sale page ขึ้นมาขาย ก็ขายได้3อันแต่ก็ไม่ได้กับคือขายแบบไม่รู้ตัวก็ทำว่าเนี่ยจะยิง ad ทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร หลังจากนั้นเดือนนึงไปดูเอ้ามันมีออเดอร์สั่งมานี่หว่า แม่งเสียดายมากเลยแต่มาดูในวันนี้ครับทำไมถึงบอกว่า TikTok น่าทำอันที่1ครับ ค่า ad คุณไม่ต้อง200บาทแหละ วันเนี้ย TikTok เริ่มต้นค่า ad 30 บาทโอ้ยแย่มันจะเป็นเฟซ มันจะเป็น Facebook ไปแล้ว ค่า ad มันเริ่มต้นที่30 บาท อันที่2ครับ เราไม่ต้องมี sale page เราสามารถตอนนี้มันมี TikTok Shop ตอนแรกที่ผมยังไม่ทำ TikTok Shop อีก ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกดเงื่อนไขใช่ปะกดเงื่อนไขไอ้ TikTok Shop แม่งต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คนจะแบบอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดจะเป็นแบบ TikTok Partner ต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คนอะไรอย่างเงี้ยแม่งแบบโอ้โหแล้วใครมันจะมาติดตามวะทำให้คนที่คิดจะเริ่มอย่างผมนะโอ้ยเหี้ยแม่ง 5,000 คน ดูในเฟซกูดิในเฟซกูแม่งทำมาตั้งนาน ติดตามอยู่ 6,000 ผมก็เลยไม่เริ่มแต่ไปมาเว้ยก็ไปดูช่องนู้นช่องนี้ดูผ่านๆตาเฮ้ย TikTok มันเริ่มจากศูนย์ได้นี่หว่าคือวันเนี้ยคุณสร้าง TikTok ใหม่ แล้วคุณสามารถเปิดร้านได้เลยตอนแรกกูมันจะเปิดได้ไงวะแม่งแบบมันจะเปิดได้ไงวะในเมื่อเงื่อนไขมันบอกอยู่ 5,000 คนอะไรเงี้ยแต่มันสามารถเปิดได้เว้ย คุณต้องไปโหลดอันนั้นมาเพิ่ม TikTok Seller แล้วก็คือในที่ผมดูนะผมดูช่องของเซียนเป็ดป่ะวะ เซียนเป็ดจะสอนเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมจะไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่าผมทำให้ดูมันก็ไม่เหมือนเดิม ขนาดผมไปดูช่องเซียนเป็ด เขาบอกว่าให้โหลด TikTok มา แล้วก็โหลด TikTok Seller มา แล้วก็บัญชีที่เชื่อมโยงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งหน้าจอกูไม่เหมือนอย่างเขาเลยคือที่ผมไม่ทำให้ดูเพราะว่า ผมทำวันเนี้ย อีกสักเดือนนึงหน้าตามอาจจะเปลี่ยนไป แต่ให้รู้คร่าวๆอ่ะ ผมก็เหี้ยจะให้เป็นอย่างเขา เฮ้ยมีคนบอกว่าอย่าหยาบคายมาก ผมก็พยายามจะแบบจะเชื่อม TikTok อะไรอย่างเขา มันก็ไม่หน้าตาไม่เหมือนแต่ที่ผมทำนะ ผมโหลด TikTok มา มีบัญชี TikTok อันแรกนะ คุณต้องมีบัญชี TikTok คุณต้องเต้น เฮ้ยดูรั้วกูแม่งรั้วเบี้ยวไอ้สัตว์ทำมาตั้งแพง ช่างแม่งตัด ช่างแม่งดัดรั้วเบี้ยวอ่ะทำมาตั้งแพง อันแรกอ่ะคุณต้องมีบัญชี TikTok คุณไปสมัคร ผมคิดว่าคนอื่นทุกคนน่าจะมีอ่ะคุณก็โหลดแอป TikTok มา อันที่สองครับ มันจะมีแอปชื่อว่า TikTok Seller หรือ Seller TikTok บ้าบอยก็ไม่รู้ คุณก็โหลดมาเว้ยหลังจากนั้นครับ คุณก็เข้าแอป TikTok Seller อ่ะเอาปากกามาจดนะ ไม่มี PowerPoint ตอนแรกจะเอามาทำแล้วแหละ แต่โน้ตบุ๊กแม่งไม่แรง อันแรกมีบัญชี TikTok อันที่สองไปโหลดแอปชื่อ TikTok Seller มามีทั้งใน iOS และก็ Android คุณโหลด TikTok Seller มาปุ๊บ คุณก็กด ล็อกอินด้วย TikTok ถ้าเกิดคุณล็อกอินด้วย TikTok คุณไม่ต้องเชื่อมหาอะไร เพราะว่ามันเชื่อมอยู่แล้ว มันสำหรับไอ้การเชื่อมแบบที่เซียนเป็ดเขาทำนะ มันสำหรับคนที่มีบัญชี TikTok อยู่แล้ว แล้วก็มีบัญชี TikTok Seller ที่ไม่ได้ล็อกอินด้วยบัญชี TikTok คุณจะต้องเชื่อมถูกปะTikTok Seller คุณสามารถล็อกอินด้วยลงด้วย LINE อะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจไว้มันเป็น2โปรแกรมอ่ะ เนี่ยมันเป็น2โปรแกรม TikTok อ่ะ TikTok อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็น TikTok อันนี้เป็น TikTok Seller ที่เซียนเป็ดเขาทำให้ดูคือเขาอาจจะมี TikTok Seller อยู่แล้ว เขาอาจจะล็อกอินด้วย Gmail ด้วย Line มันล็อกอินอะไรได้เต็ม ล็อกอิน Gmail Line เบอร์โทร Facebook อะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยบางทีเขาอาจจะสร้าง TikTok Seller ก่อน ล็อกอินด้วย Facebook ละกันอ่ะ แล้วเขาก็ ไปล็อกอินไอ้นี่ ด้วย Gmail มันต้องเชื่อมกันนะมันต้องเชื่อมกันแม่งวุ่นวายชิบหายเลยแต่เราง่ายสุดครับ1โหลดแอป TikTok มาสมัคร คุณสมัคร TikTok 2โหลดแอป TikTok Seller แล้วคุณล็อกอิน TikTok Seller ด้วยบัญชี TikTok มันจะเชื่อมอัตโนมัติไม่ต้องไปดูในเน็ตผมถึงบอกไงไอ้เหี้ยวิธีเอาแค่ดูว่าอ๋อมันทำอย่างนี้ได้แล้วไม่ต้องดูอะไรละเอียด คุณลองไปทำอ่ะสมัคร TikTok โหลดแอป TikTok Seller แล้วก็ล็อกอินคุณไม่ต้องเชื่อมต่อบ้าบออะไรเลยอ้าวทำไมต้องเชื่อม พอคุณเชื่อมแล้วเว้ย ไอ้เงื่อนไขที่ว่าคุณจะเปิดร้านต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คน มันไม่ต้องแล้วคือถ้าเกิดคุณเชื่อม TikTok Seller ปุ๊บ คุณจะสามารถเพิ่มสินค้าได้โอ้ยแม่งโคตรดีเลย กูเพิ่งรู้ กูก็ตามตามมาแล้วกูไม่ได้เก่งหรอกกูก็ไปตามช่องเซียนเป็ด กูก็ไม่ค่อยได้ตามอะไรมากหรอกแม่งส่วนมากแกขายคอร์ส กูก็ไม่ได้ซื้อหรอก กูเอาของฟรีเหี้ยกูหน้าด้าน อ่ะ แล้ว ผมก็ไปดูเอ้ยมันเริ่มจากศูนย์ได้เลยว่าก็ไปดูอ๋อตอนแรกเนี่ยอย่างว่าที่ตอนแรกผมถอดใจคือหนึ่งแม่งโอ้โห login วุ่นวาย sale page วุ่นวาย ต้องยิง ad แพงอ่ะ แต่เนี้ยเฮ้ยใช่ไหม ค่า ad แค่30 บาท ไม่ต้องมี sale page ด้วย แล้วผู้ติดตามจากศูนย์ ก็ทำได้เนี่ย มันทำให้ผมเราต้องลองมาตลาดใหม่ๆ อันนี้จริงๆ ผมเบื่อตลาด Facebook Facebook ทุกวันนี้ยิง ad ประมาณวันละ500สินค้ามีอยู่ 2-3 อย่างแทบจะล้างแล้ว ผมก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆ คุณลองไปทำดู วันเนี้ยคุณเรามาทำกันพร้อมๆกัน ผมจะขายได้ตอนไหนไม่รู้ เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นคอนเทนต์ TikTok เพราะว่าเฟซผมไม่ได้ทำแล้วไง ผมจะไปอัดมันก็ไม่ได้ เพราะผมหมด passion หมดอะไรแล้วหมด passion หรือหมดแรงบันดาลใจไป คือเหมือนกับว่ามันถึงจุดสุดยอดจุดหนึ่งแล้วมาเฟซนะ มันเคยขายได้เดือนละ 1.7 ล้าน โดยค่า ad ที่ 100,000ขายได้ 1.7 ล้านมันเหมือนแบบมันถึง Facebook ความฝันของผมคือขายได้เดือนละล้าน มันเลย 1.7 ล้านแม่งมันเกือบเท่าตัวมันเลย แล้วจะกลับณวันเนี้ยจะขายให้ได้เป็นล้านน่ะหนัก ผมที่ไปดูว่ามันมีบางคนเนี่ยนะขายได้ 1.5 ล้าน ยอดเดือนที่แล้ว 1.5 ล้าน แต่ขาดทุน 80,000 มันหนักจริงเฟซนะเพราะว่ามันเรื่องมงเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอีกอย่างนึงอ่ะที่ผมสนใจในการทำ TikTok เพราะว่า TikTok Shop อ่ะ มันเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าเว้ยมันเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า คือเมื่อก่อนอ่ะเราขายผ่าน TikTok อ่ะ เราต้องเต้นไม่ใช่ มันเป็น sale page เว้ยมันเป็น sale page แล้วลูกค้าเขามันเป็นส่งคือส่งเราไปซื้อลิงก์กรอกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าบางคนเขาขี้เกียจแบบ สมมติคุณเล่น TikTok คุณจะซื้อของ10 ล้าน ไม่ได้10 ล้านบาทอะ10 ล้านค้า แม่ง sale page 10 อัน คุณต้องกรอกข้อมูล แจ้งชื่อเบอร์โทรแม่งแจ้งแม่ง10 อัน บางครั้งมันน่าเบื่อเว้ย แต่ตอนนี้มันมี TikTok Shop เว้ย TikTok Shop มันก็เหมือนแอป Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยกูเพิ่งรู้แม่งทำมาแม่งเสียเงินง่ายเลย ถ้าเกิดคุณเล่น TikTok ประจำนะอ่ะ คุณสมัคร TikTok Shop อันนี้ในมุมมองของลูกค้านะคุณสมัคร TikTok Shop แล้วคุณอยากได้อะไรคุณก็ add ใส่ตะกร้ากดจ่ายตังค์ และ TikTok มันมีการแบบมีการรับประกันว่าแบบของตรงปกอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือมันลูกค้าเขามั่นใจมากกว่าเดิมกว่าที่จะเป็น sales page ที่ของไม่ตรงปกอ่ะ เพราะว่าการจะถอนเงิน TikTok ได้ก็ต้องรอระยะเวลานึงเนี่ยเห็นไหม คือ มันมาเหนือเมฆเว้ยTikTok Facebook Shop ยังทำไม่ได้อะไรขนาดนี้นะ Facebook Market Shop อะไร สำหรับ Facebook Shop ในมุมมองของผมทั้งในแง่ของ User และ ในแง่ของโปรแกรมเมอร์แม่งวุ่นวายอ่ะมันวุ่นวายอ่ะ แม่ง ถามหน่อย คนที่เปิดร้านขายของในเพจมันจะมีหน้าสินค้าปะ แล้วมันมีใครสั่งผ่านหน้าสินค้าใน Facebook บ้าง แทบจะไม่มีเพราะว่ามันดูวุ่นวายไงคุณเข้าไปในเพจไอ้เหี้ยแม่งแท็บร้านค้าอยู่ไหนวะมันดูวุ่นวายสำหรับคนสั่งด้วยแล้วก็วุ่นวายสำหรับเราด้วยแต่ใน TikTok Shop เนี่ยคุณเข้าไปดูวิดีโอไอ้เหี้ยแม่งมีลิงก์สินค้าให้กดเนี่ยสมมติคุณรีวิวไอ้เครื่องบ้าบอคอแตกเนี่ยอยู่ เฮ้ยอยากได้มั่ง กดลิงก์สินค้ากด add ใส่ตะกร้าจ่ายเงินเฮ้ยมันซื้อง่ายที่ผม หันมาจะลองเอาดีทางด้าน TikTok วันนี้ผมเป็นศูนย์อยู่ พรุ่งนี้ ผมก็น่าจะเป็นศูนย์ แต่อีก3 เดือนก็อาจจะเป็นศูนย์เฮ้ยแต่จะลองไงคือผมมองว่า TikTok มันซื้อง่ายเว้ยมันซื้อง่ายมันความสะดวกสบาย ซื้อง่ายคือ ปกติอะ จากที่ผมเรียนการตลาดมาช่วงแรกๆก่อนที่มา สินค้าที่ลูกค้าไม่ซื้อ ไม่ได้ไม่ต้องการหรืออะไรนะเพราะไม่รู้ว่าซื้ออย่างไงไง คือการทำให้ซื้อสินค้าง่ายที่สุด มันเป็นเรื่องดีเหมือนอย่าง Facebook อะ Facebook การแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมันง่ายกว่าไปหา คิดดูดิ Facebook สมมติคุณทำเพจขายของนะปะรีวิวสินค้าแม่งจะซื้อของแม่งก็ต้องกดเข้าไปในเพจ ซื้อกดเข้าไปในเพจแล้วก็ต้องอะไรวะ กดหาแค่แท็บร้านค้าอยู่ไหนวะ กดหาแท็บร้านค้าเสร็จ แท็บร้านค้าเสร็จ ซื้อแล้วมันกลัวของไม่ตรงปกอีกปัจจุบันแม่งร้านจีนมันเยอะเกินกูปวดหัวมากเลย ร้านจีนแม่งลดแลกแตกต่างราคา แบบของไม่ตรงปกอ่ะกล้องวงจรปิด1แถม1เป็นโซล่าเซลล์หรือแบบ ชุดกล้องวงจรปิด 1,300 ฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์พ่อมึงขายอ่ะแม่งแบบ ปวดหัวมากอ่ะมันเอาของมันเขาเรียกว่าร้านของไม่ตรงปก อ่ะ คือแบบโอ้โหเซ็ตกล้อง4ตัวฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ 1,600 ซื้อมาโดนโกงอ่ะ เราไม่สามารถสู้พวกนั้นได้แล้วลูกค้า Facebook มันแบบว่า มัน มันเห็นแค่ของถูกอ่ะแต่ใน TikTok Shop ดูแล้วมันเข้าท่าอัตราการตีกลับเขาก็ว่ามันจะเยอะกว่าแต่ก็ ไม่รู้อ่ะก็ลองทำดูลองทำดู คือปัจจุบันอ่ะ Facebook เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้ทำไม่ได้จะพัฒนาอะไรอ่ะ ปัจจุบันทุกวันนี้อยู่ได้เพราะออร์แกนิกเว้ยออร์แกนิก คือผมมองว่า TikTok อ่ะผมจะทำให้มีผู้ติดตามเยอะๆถ้าเรามีผู้ติดตามเยอะๆเราจัดโปรอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อเว้ยคือบางครั้งอ่ะคนเขาติดตาม อย่างเมื่อวานเว้ย เมื่อวานแอดมินบอก ลงคลิปขายของหน่อย ลงคลิปขายของหน่อย อยากได้ยอด กูก็โอ้โหขี้เกียจลงก็ลงเพิ่งลงไปไม่ต้องมานั่งตัด กูก็แม่ง เดี๋ยวลงให้ แต่ลงเป็นจัดโปรไงเอาของ กระโปรงกระเป๋าอะไรมาแถม อันนี้เป็นแนวคิดในการขายของนะไม่ใช่ TikTok แล้ว ตอนแรกเว้ยจัดโปรอ่ะการจัดโปรของ ร้านที่มีผู้ติดตามอยู่แล้วเราอย่าลดราคาเว้ย สมมติ ของราคาที่ผมจัดนะ ราคามัน 1,600 อ่ะ 1,600 ไม่ได้สมมติเราของจริง 1,600 ถ้าเราลดราคาลด50 บาทโอ้โห 1,600 ลด50 บาทเองเหรอเนี่ยเห็นไหม มันจะดูแบบว่าลดแค่50 บาทแต่ผมจะหาของมาแถมที่ต้นทุนของมันแค่ประมาณ50แต่มันดูเหมือน200อ่ะสมมตินะซื้อของ 1,600 ซื้อของ 1,600 ผมก็ซื้อของแถมอ่ะสมมติไอ้ตัวนี้มัน50 บาทเอาไปเลยเนี่ยมันกินเปลืองได้ไหม ไอ้ตัวนี้มัน50 บาทได้ปะ ผมก็บอกว่าเนี่ยครับ 1,600 วันนี้มีโปรโมชั่นแถมไอ้ตัวนี้ครับ แถมไอ้ตัวนี้ครับมูลค่า300 บาทอะไรก็ว่ากันไปถ้าเกิดท่านอยากได้ตัวนี้ก็ขายนะครับ300 บาทแต่วันนี้เราประกาศขายของแถมแต่ไม่ได้ขายเนี่ยประกาศราคาเนี่ยครับสินค้านี้300 บาทครับสนใจก็ซื้อได้ครับแต่วันนี้ เรามีโปรโมชั่นแถมเห็นปะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย 1,600 แถมของแถมมูลค่า300ซึ่งเราก็ขายจริงถ้าเกิดมีคนซื้อ แต่แม่งก็ไม่มีหรอกแต่ขายให้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มัน300เห็นปะว่าเราลดราคาไปแค่50 บาท ไม่ได้ลดราคาหรอกเรา เพิ่มต้นทุนของเราไป50 บาท เพื่อที่จะได้ไอ้ตัวนี้มา แต่เรากระตุ้นยอดขายได้จริง กระตุ้นยอดขายได้จริง วันเนี้ยโอ้โหยอดขาย 30,000 กว่า20 บ้านมั้ง 30,000 กว่าแตกเรียบร้อย แอดมินแบบกูดีใจเลยแอดมินแบบโอ้โหคราวหลังบอกผมให้จัดโปรบ่อยๆ <laughs> ของพอส่งไม่รู้ข้อดีของการจัดโปรคือคุณส่งช้าได้เพราะว่าอยู่ในโปรโมชั่นมันคนสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนส่งช้าคนก็รอเพราะว่าของแถม <laughs> เนี่ยเห็นปะมันลดอัตราการตีกลับด้วยแต่ส่วนมากผมก็ไม่โดนตีกลับหรอก เดือนที่แล้วโดนตีกลับชิ้นเดียวไม่รู้เป็นไรลูกค้าเก่าเลยตีกลับได้ไงไม่รู้ เดือนนี้โดนตีกลับเพราะว่าเดือนนี้ผมไปลองในตลาดเฟซ แล้วแม่งสั่ง800ตีกลับ เฮ้ยสองอันอีกอันนึง อีกอันนึง500ตีกลับแม่งปวดหัวมากเลยเนี่ยคือตลาดเฟซมันเป็นตลาดที่หนึ่งผู้ใช้ Facebook มันใช้น้อยลงเพราะว่าคนหนีไปแอปอื่นเนี่ยคนเบื่อหน่ายการปิดกงปิดกั้น TikTok ดีนะเว้ยตอนนั้นผมลองไลฟ์ตอนตี 5ตี 3ตี 4ตี 5คนมาดูไลฟ์ตั้ง5กว่าคนแต่ไม่ได้ดูกันนะมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆเว้ย ฉะนั้นนะถ้าเกิดเราแบบ ทำขายจริงจังอาจจะขายได้และความสะดวกคือดูไลฟ์เสร็จ เราไม่ต้องไปแจ้งลงแจ้งเลขอะไรนะ มีสินค้าให้กดคลิกกูชอบมากเลยมันซื้อง่ายมากเลย ก็วันนี้ผมก็ สมัครกดจับไปไหนไว้นะ ผมก็สมัครไว้แล้วแล้วก็ลองยิง ad ใน TikTok หรือก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นยังไงต่อ แล้วถ้าเกิด ทำที่บอก ถ้าผมขายสินค้าชิ้นแรกได้ สินค้าชิ้นแรกที่ไม่ได้เป็นสงวนนะมันจะมีสินค้าที่ผมขายผมจะสงวน ขายชิ้นแรกได้กูก็ไม่บอกมันเป็นความลับ กับสินค้าที่ผมเอามา test อีกอันนึงไอตัว test ไม่เกี่ยวกับไอตัวหลักตัว test ถ้าเกิดผมขายชิ้นแรกได้ ผมจะมาบอกดีวายว่าเนี่ยผมทำอย่างนี้แล้วยิง ad อะไรแบบเนี้ยTikTok เนี่ยมันไม่ต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายไว้มันเปิดกว้างเหมือนเฟซน่ะคือคุณจะเลือกเองมันก็จะเลือกตามอายุหรือจะให้ TikTok เลือกให้ผมให้ TikTok เลือกให้ ก็เรื่องค่าองค์ค่า ad ยังไม่รู้เพิ่งยิงวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก 2-3 วัน จะมารู้แล้ว TikTok เว้ยมันจะยิงได้แบบนี้เว้ย มาเข้าเรื่อง TikTok กันต่อ มันจะยิงได้ กี่แบบวะ มันจะยิง1ให้คนดูวิดีโอมากขึ้น2ให้คนติดตามเรา3ให้คนเข้าลิงก์ ถ้าเกิดกรณีที่คลิปเก่าๆนะ คลิปเก่าๆ คือ1ยิงคนเข้าชม2คนติดตามเรา ไอ้คนติดตามอยู่ข้อ3ไอ้อันที่2เข้าลิงก์สมมติคือเมื่อก่อนน่ะจะยิงอย่างนี้เว้ย แต่เดี๋ยวนี้ เวลาเราโพสต์คลิปใช่ปะคุณไปลองทำดูก็ได้คุณลองไปสมัครแอปลองแอดสินค้า เดี๋ยวนี้เวลาเราโพสต์คลิปเว้ย เวลาเราโพสต์คลิปมันจะมีเขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะตอนนี้ยังไม่เห็นภาพอ่ะมึงไปลองทำก่อน คุณไปลองไปดูช่องไหนก็ได้อันนี้ให้มาบอกผมแบบ มาบอกแรงบันดาลใจให้ผมเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณไปลองเริ่มอย่างที่ผมเริ่มอันนี้เริ่มจริง ถ้าเกิดวิดีโอใหม่เว้ยมันจะมีให้แนบสินค้าได้ วิดีโอเก่ามันกดแก้ไขไม่ได้ วันนี้ผมลองโพสต์วิดีโอใหม่ ทำรีวิวสินค้าสวัสดี อันนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลองโพสต์เฮ้ยมันมีแนบสินค้าได้ผมก็ลองแนบไป แนบไป แล้วก็กดโพสต์ปึ้งพอโพสต์เสร็จปุ๊บ เวลาเราคลิกดูวิดีโอ เราดูวิดีโอเราก็เห็นรีวิว แล้วมันก็มีลิงก์สินค้าให้คลิกด้วยดีเว้ยดีกว่าเดิมเว้ยจากเดิมไอ้คลิปเก่าอ่ะผมบอกว่าเนี่ย ซื้อกดเข้ามาในร้านแล้วซื้อมันดูวุ่นวายไงมันดูวุ่นวายผมว่ามันยังวุ่นวายมันก็ไม่มีคนซื้อนะคลิปเก่าที่ยังไม่มีสินค้าผมยิงมีผู้ติดตาม ก็ได้มา2คนเสียไป10 บาทมั้ง แล้วก็เอายอดวิวด้วยมั้ง มันบอกว่ามันต้องรันประมาณ 3-4 วันถึงจะเห็นผลเดี๋ยวจะลองดูว่ามันเห็นผลจริงป่ะ ส่วนอันที่2ครับ อันที่2ผมโพสต์คลิปใหม่แล้วก็ แนบสินค้าไป แล้วอันเนี้ย มันจะแปลกกว่าอันแรกเว้ยมันก็จะมีรับชมวิดีโอ อันที่2ตอนแรก เข้าลิงก์เปลี่ยน เป็นเลือกซื้อสินค้าเว้ยอันที่3เป็นผู้ติดตามพูดง่ายๆครับ TikTok ถ้าเกิดคุณโพสต์วิดีโอใหม่แล้วคุณ แนบสินค้าไปคุณจะสามารถยิง ad แบบเลือกซื้อสินค้าได้ ซึ่งมันก็แม่นกว่า sale page นะเพราะบางครั้งอะ sale page ดูความวุ่นวายที่ผมเบื่อหน่ายกับ sale page คือถ้าสมมติเราทำ sale page ใช่ปะ เราต้องติดไอ้ที่เรียกว่าอะไรวะ pixel หรือ tagging TikTok tagging บ้าบอคอแตกอะสมมติ คุณเต้นอยู่อะแล้วคุณก็มีขายไอ้ตัวเนี้ย คุณทำลิงก์ไปหา sale page อะ มีลูกค้าคลิกไป10คน มีลูกค้าคลิกไปดูไอ้นี่10คน ถ้าคุณไม่ติด tagging TikTok ไม่รู้เลยนะว่าไอ้10คนเนี้ย ใครซื้อบ้าง เนี่ยความวุ่นวายของการทำ sale page คือ คุณต้องติด tagging ด้วยคือไป10คนอ่ะอาจจะซื้อสักหนึ่ง ซื้อหนึ่งแล้วก็ส่งค่ากลับมาที่ TikTok ซึ่งมันดูวุ่นวายกูว่ามันดูวุ่นวายแต่ตอนนี้ไม่ต้องติดตั้ง sale page แล้วครับ ตอนนี้ไม่ต้องติดตั้ง sale page แล้วครับ <laughs> คุณยิง ad แล้วก็ใน TikTok Shop และ TikTok มันก็รู้เองแหละเพราะว่ามันเป็นระบบของมันใช่ไหมว่ามันน่าสนใจ อ่ะกดจับมานี่แล้วอ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ไปละเรียกมากินข้าว